นั่น
หลบดูสาว
ที่ละ
ตัวนี้นะครับ
ฝาเงินมึงเรายืน
อาหมูว่าตรวจเลือดได้ลูกเงินอุทัยนะอาหมูนะ
นิ่งดีโพด
ราคาห้องไว้หลายปานใดอาหมู
120,000ตัวนี้
120,000 บาทผสมจริงได้ไป
ได้แล้วก็จะได้แล้วล่ะ
ผสมจริงได้แล้วนะครับผสมจริงได้แล้ว
แม่นเป็นเพชรอุดร
แม่สายเพชรอุดร
แต่ว่าดูเกลี้ยวหมอดีเด้หมอบ่สูงแต่ว่าดูเกลี้ยวไง
ครับผม อาหมูกาวาสูงประมาณหลายปานไหนครับนี่
144นี่ล่ะ
อ๋อ144 นะครับ
แต่เขาว่า 145ได้เจ้าของเขาว่า 145เขาบ่วัดไปซื้อรถเขาว่าตัวดีไปซื้อรถ
ครับผม
เป็นตัวเง่าดี
เดี๋ยวได้รถหลายเยอะเดี๋ยวผมจะเข่าคางเบิ้งแข้งเบิ้งขานะครับ ทีมงานฮ้อยหมูได้
มา
ควายผูมาฝากพ่อแม่พี่น้องตัวหนึ่งนะ เตบ้าหมู
สร้างงามสร้างงาม งามก็ ไม่ว่าที่แบบเล็บงามก็อาจารย์ เล็บมันงาม เล็บจังเล็บหนังดีก็พวกเราพ่อดี แม่เพชรอุดรเนาะออกสไตล์นี่ละ แม่เพชรอุดรบ่สูงเขาว่าใส่ฝาเงินเข้าไปเขาวันที่สูง
อืม
มันก็เลยได้ซ้ำนี่แต่ว่าตั้งตัวกับไปว่าครั้งนี้ลูกฝาเงิน
ครับผม อืม
นางสาวบัวหลวงนั่นนางบัวหลวงนั่น160กว่าว่ะเด้
<laughs> ที่เด็ดฮ้อยหมูตลาดซื้อขายโคกระบือ ร้อยเอ็ดเฮาเลยนะครับ
พอเดี๋ยวจะให้มันงามคือกันหมดมันบ่งามคือกันหมดแต่ข่อยก็รอว่าหมู่อยู่เหมือนเงี้ย
<coughs> ครับผม <laughs> สิแมนว่าเถียงเรื่องความรอ
อุ้ยเอาลวดหัว
เต็มหน้ารถที่พุ่นน่ะ
อืม
ย่ำบ่มีก็ถามหา
เออ
จังซั่นแหละ
ให้มันบ่เอาจังซี่แหละเขาก็
เอาหมูผมขอเบอร์นะ
082
082
848
848
0138
ครับผมขอบคุณนาหมูหลายๆนะครับมื้อนี้เทิงสาวหน่อยอ้อๆเทิงตัวผู้ใหญ่ๆเลยนะครับ
เดี๋ยวพดนี่ไว้นะผู้พ่อบ้านนี่ละพ่อบ้าน
พอบ้าน ราคาเปิดไว้หลายปานใดอ่ะ
35,000
35,000
ครับผมจะงอกครับ
สูงหลายปานใดอ่ะหมูนี่
โอ้ยเก้ากล้วยดอก
120กว่านะ
เมื่อ 7-8 เดือนเนาะ
ห มู่บ้านเพิ่นไปส่งกล้วยแค่ตัวนั้นแล้วนะ
ค่าเพิ่นน่ะ ว่าเท่าไหร่ขาย
ฮะ
ค่าเพิ่น
35,000ให้หมดก็เอากันบ่ต่อ
กล้วยแค่ตัวเฮาทายเขียวก่อนขายเรียบร้อยแล้วเนาะ
บ่ต่อให้มันเอา35,000
เขาส่งฮอดบ้านถ้าได้ 35,000
บ่ต่อเอาหมดเลย บ่ละอายเอาบ่ ท่านผู้ชื่อบ่อายเอาเลยเอาหมดเลย
ครับผม ทีมงานอ้อๆเลยนะครับ ส่วนทางพุ่นบักหลาจูงอยู่บ้านลูกเจ้าไม่บ่อาหมู
ตัวนี้มันงามอยู่นี่แต่ว่า
อืม
มันบ่จักพอ
อืม
มันก็พอดีเติมนะมึงผิวเนี่ยนี่มันเป็นกล้วยบ้านๆดอกมึง
ครับ
ม่านทางบ่ม่านทาง
นั่นผิว
พอหลายพอโพด
เดี๋ยวเลย อาหมูผมขอเบอร์ไว้นะ
082
082
848
848
0138
ครับผมขอบคุณหลายๆครับอาหมู